วันนี้เสนอเมนูยำพี่น้องจ๋า จะยำหมูยอเนาะ อันนี้คือ หัวหอมใหญ่ค่ะพี่น้อง หัวหอมใหญ่ถ้วยหนึ่งเลย อันนี้ก็คือต้นหอม แล้วก็ใบตังโอนะพี่น้องจ๋า หั่นไว้เต็มเลยค่ะ ก็จะมีพริกสดนะคะพี่น้องค่ะ เครื่องปรุงเนาะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง แล้วก็มะนาวเนาะ มะนาวหั่นส่ำนี้ก่อนพี่น้อง บ่ทันพอดอก แต่ว่าอันนี้พามาชมเครื่องปรุงว่าแม่หมูใส่หยังแหน่เนาะ ยำหมูยอเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นหมูยอนะคะพี่น้อง หมูยอ อันนี้หั่นแล้วแล้วก็ไปลวกน้ำพี่น้องจ๋า เนาะ ทำสุกก่อน มันสุกอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไปทำให้มันร้อนนะพี่น้อง แล้วก็จะมีหมูสับคั่วแล้วพี่น้องจ๋านี่เนาะ ลวนๆ ให้มันสุกจ้า แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นด้วยนะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นด้วย นี่ค่ะ พามาชมเต็มๆ ทุกอย่างเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอีกหลังจากชมอันนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปพาไปเบิ่งวิธีการทำนะพี่น้องจ๋า พ่อบ้านเฮ็ดคือเก่าค่ะ พ่อบ้านทำให้รับประทานเช่นเคยจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เนาะ จ้า ขั้นตอนแรกเลยพี่น้องจ๋า ขั้นตอนแรกก็จะใส่หมูยอ อันนี้สูตรพ่อนึกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะเป็นหมูสับค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหมูสับนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพริกค่ะพี่น้องค่ะ ใส่พริกเนาะ อันนี้สูตรพ่อนึกเด้อค่ะพี่น้อง สูตรพ่อนึกค่ะ พ่อนึกก็จะใส่ผงนัวก่อนนะคะพี่น้อง ต่อด้วยน้ำปลาค่ะพี่น้องค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลค่ะพี่น้อง แล้วพ่อนึกก็จะคน คน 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 รวมกันนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง แล้วก็มะนาวใส่นะคะพี่น้องจ๋า คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากใส่บักนาวแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ต่อไปจะใส่อะไรอีก ต่อไปก็จะเป็นใส่หอมใหญ่พี่น้องจ้า หมดกะละมังเลยค่ะ กินผักล้วนๆค่ะมื้อนี้ เอ้า แล้วก็ใส่ต้นหอมใบตั้งโกพี่น้องจ้า ตามด้วยมะเขือเทศนะคะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาสีสัน พอปานนั้นอยู่ภัตตาคารบ่ค่ะ อาหารขึ้นโต๊ะเนาะ นี่เนาะพี่น้องจ๋า นี่ ผักเยอะๆ พี่น้อง น่าทานไหมคะพี่น้องคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้อง เทิงผัก เทิงอันหมู เทิงหมูยอค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้เสร็จแล้วเนาะ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วทีนี้เต็มกะละมังเลยพี่น้อง ก็จะตักแบ่งทานนะคะพี่น้องค่ะ เด้อ จานไผจานมันพี่น้อง จานใครจานมัน มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มานี่ค่ะ สูตรพ่อนึกค่ะพี่น้องค่ะ สูตรอีพ่อนึกเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมัน แล้วแต่คนชอบ แบ่งกินพี่น้อง เพราะมันหลาย มันหลายเนาะ ไปกินบ่หมด จ้าพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันจ้า ยำหมูยอ รวมๆ ค่ะพี่น้อง หมูยอหมูสับแล้วก็วุ้นเส้นเนาะ นะคะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบายค่ะ กับยำหมูยอนะคะวันนี้